ที่จะมารีวิวจริงๆจังๆดิฉันก็ต้องขอออกตัวก่อนนะคะ ถ้าดิฉันพูดภาษาไทยไม่แข็งแรงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ชีวิต เกิดมาก็พูดแต่ภาษาอีสานนะ <laughs> ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะจะพูดภาษาไทยก็เฉพาะได้ไปทำงานกรุงเทพนะคะ แล้วก็ไม่นานนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะท่านผู้ชมว่า ได้อะไรมาบ้างเนาะ อะไรล่ะเนี่ย มันคือพายหรือเปล่าเนี่ยพายนะคะท่านผู้ชม Apple Crumble Bramley Apple นะขนมนะคะท่านผู้ชม น่าจะเป็นขนมนะ อะไรล่ะเนี่ย นี่นะคะ ฉันก็ไม่เคยซื้อนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องดูก่อน แมทธิวก็ไม่กินอีกละเนี่ย นี่นะคะ เช็ดด้วยนะท่านผู้ชม เช็ดไปด้วย อากาศวันนี้ก็ค่อนข้าง จะดีกว่าปกติอยู่นะคะ ประมาณ10องศานะคะ หนาวเมื่อเช้านี้ตอนไปดูนะคะ Crumble Apple Crumble Crumble ต่อมาก็เป็นขนม ช็อกโกแลต นมช็อกโกแลต แล้วก็อันนี้ก็เป็นขนมนะคะ ซื้อขนมให้ลูกเยอะจังเลยพ่อใหญ่วันนี้ ดิฉันก็ยังเช็ดอยู่นะคะ ฉันไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขายังเช็ดอยู่หรือเปล่า ดิฉันก็ยังเช็ดอยู่เช่นเดิมนะ อันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่นะ ผลไม้พวกตระกูลเบอร์รี่นี่จะค่อนข้างมีวิตามินเยอะนะคะท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่นี่กี่บาทก็ไม่รู้ อยู่ประมาณ2ปอนด์หรือเปล่า สตรอเบอรี่อยู่ไหนเนาะ black อะไรเนี่ย มันเยอะนะคะท่านผู้ชมดิฉันหาไม่เจอหรอกนะคะ แล้วก็แอปเปิล นะคะแอปเปิล ต่อมาก็เป็นไก่นะ ไก่นี้ต้องกินอกไก่นะ บ้านดิฉันจะกินอกไก่นะ จะเป็นอกสันในไก่ที่มันชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็อกไก่นะคะ จะส่วนมากจะกินเป็นอกไก่ซะมากกว่า ถ้าดิฉันไปซื้อก็จะซื้อพวก ปีเอ้ยพวกขาพวกน่องอะไรอยู่ แต่ถ้าสามีไปซื้อเนี่ยได้แต่อกมานะคะ อันนี้เป็นเชอรี่ค่ะท่านผู้ชมเชอรี่ อันนี้ก็เป็น แครอท ช็อกโกแลตซื้อมา2อันนะคะช็อกโกแลต ขนม ขนม แล้วก็ courgette นะคะหรือว่าเป็นบวบ บวบอันนี้ก็ใช้แทนบวบไทยได้เลยนะคะ จะมาผัดแกงทอดอะไรได้หมดเลยนะคะ บวบอันนี้ เพราะรสชาติเหมือนกับบวบไทยนะคะ
I can't find
รสชาติเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ แบล็คเบอร์รี่นะคะไอ้บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ โอ้ไข่ ไข่ท่านผู้ชม ไข่ที่เนี่ยต้องเปิดดูก่อนนะคะเวลาเราไปซื้อไข่บางทีมันก็จะมีไข่แตกบางทีมันก็จะมีไม่ครบ เราต้องเปิดดูด้วยตอนที่เราซื้อมานะคะ ว่าครบไหม แล้วก็ meatball นะคะหรือว่า ลูกชิ้นนะคะท่านผู้ชม
Yeah, I can't reload
ลูกชิ้นแล้วก็อันนี้เป็น
again.
สันในหมู
Why am I lagging so much, bro?
สันในหมูก็ซื้อมา2อันนะคะท่านผู้ชม อุ๊ยมีตับด้วยใช่ไหม อ๋อสเต็กนึกว่าตับ สเต็กค่ะถ้าอันนี้เป็นสเต็ก นึกว่าตับนะเหมือนกันมากเลย นี่เป็นสเต็กเนื้อ
Bro, why would you just shoot your weapon like that?
อันนี้เป็น
It scared me to death.
อะไรเนาะลูก อะไรนะอันนี้ จำชื่อภาษาไทยไม่ได้นะคะท่านผู้ชม เรียกว่าอะไรนะ บางทีก็จำได้บางทีก็จำไม่ได้นะคะ ลูกพลับเหรอ ใช่ลูกพลับหรือเปล่า
I no scope.
น่าจะเป็นลูกพลับนะ ใช่หรือเปล่า แล้วก็เป็น อันนี้จะมาต้มนะคะต้มให้สามีกินเป็นผัก แล้วก็ Yorkshire pudding นี่นะ Yorkshire pudding แล้วก็น้ำ มะพร้าว น้ำมะพร้าวอันนี้ซื้อมา ของประเทศอะไรนะ เขาบอกเขาแบรนด์ของไทย ไม่แน่ใจว่าอันนี้ของประเทศอะไร เดี๋ยวดูก่อน ประเทศอะไรล่ะเนี่ย
I bet you wanna play Royale now. Oh my god.
เขาไม่ได้บอกนะคะว่าทำมาจากประเทศอะไร เขาไม่ได้บอกนะคะว่า made from ไหน อะไรล่ะเนี่ย
This kid.
Sponge cake sponge cake Sponge sandwich Sponge sandwich
Absolutely garbage though.
แล้วก็หมูสันใน หมูสันในนี่โลเท่าไหร่
Ow! What weapon
โลละ 7ปอนด์50นะคะท่านผู้ชม7ปอนด์50ถ้าเป็นมาริสันบางทีมันก็6ปอนด์ ช่วงนี้มันน่าจะ6ปอนด์นะคะที่มาริสันที่เซนเบอรี่ใน7ปอนด์50ราคาไม่เท่ากันนะคะท่านผู้ชมซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ราคาจะไม่เท่ากันเลยนะคะ ถ้าไป Waitrose นะคะก็จะแพงขึ้นไปอีกนะคะท่านผู้ชม Waitrose จะไป Co-op ก็ราคาหนึ่งนะคะราคาไม่เหมือนกันสักที่นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย อันนี้ก็ อะไรก็ไม่รู้ pan fry spinach
College.
ดิฉันก็ไม่เรียกชื่อไม่ถูกหรอกนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเนื้อ skirt เนื้อ skirt อันนี้ แล้วก็แบล็คเบอร์รี่ นี่ก็น้ำผลไม้ น้ำส้ม แม่ทิวจะชอบกินน้ำส้ม ต่อมาก็เป็น rib นะคะ กระดูกหมูนะคะซี่โครงหมู นี่ก็เป็นแบล็คเบอร์รี่อีกแล้วนะคะซื้อมาค่อนข้างเยอะเลย นี่ก็แบล็คเบอร์รี่
You're trash.
ต่อมาก็เป็นแอปเปิ้ล อ้าวทำไมไม่ซื้อผักมาเลยพ่อใหญ่อันนี้
So
แล้วก็เป็นครีมนะคะ
on around around.
อันนี้ไม่ได้สั่งนะเหลือตั้งเยอะ ซื้อมาอีกแล้ว ครีม เหลือตั้ง 2-3 กล่องนะคะซื้อมา <laughs> อีกแล้ว อันนี้ครีม ดิฉันก็ใช้ครีมอันนี้นะคะท่านผู้ชมมีแบบกลางคืนและแบบกลางวันราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ เท่าไหร่ ประมาณ บางทีก็6ปอนด์บางทีก็10ปอนด์นะคะอันนี้แล้วแต่มันโปรโมชั่น แล้วก็ขนม
I want to get
แล้วก็ปลานะคะปลาที่นี่ส่วนมากเวลาเขาจะทำเขาจะเอาก้างออกนะคะท่านผู้ชม
Yes, I am.
เขาจะไม่กินปลาที่มีก้างเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นแฮม ทำไมมีน้ำด้วยอันนี้ แล้วก็เป็นอะไรเนี่ย อ๋ออันนี้ชีส melt cheese นะคะ เป็น cheese stick นะคะท่านผู้ชม cheese stick แล้วก็เป็นข้าวก่ำ หรือว่า black rice นะท่านผู้ชม ข้าวก่ำนะคะท่านผู้ชม หรือข้าวดำ ข้าวก่ำ ซื้อมาเยอะนะคะ อันนี้ซื้อมาสองกล่องอันนี้นะคะ กล่องละ5อัน 10 อันนะคะ ซื้อมา10อัน สามีบอกว่ามันมีวิตามินเยอะนะข้าวก่ำเนี่ย ข้าวก่ำนะคะ ซื้อที่เซนเบอรี่นะคะท่านผู้ชมประมาณห่อละ2ปอนด์นะคะ ดูก่อน2ปอนด์ใช่ไหม2ปอนด์เท่าไหร่เนี่ย2ปอนด์65นะคะ ต่อกล่อง ก็แพ็คละ100นะคะ ตีไปแพ็คละ100กว่าแพ็คละ100ประมาณแพ็คละ100งบอ่ะ แพ็คละ100แกจะกินข้าวอันนี้แทน ข้าวขาวเราเลยนะ แล้วก็พิซซ่า อันนี้จะเป็นพิซซ่าที่เขา frozen นะคะท่านผู้ชม frozen พิซซ่า แล้วก็จะเป็นปลา ซื้อมา3แพ็ค ผักไม่ได้ซื้อเลยนะเนี่ย ปลา ผักเหลืออยู่อีกมั้ง แล้วก็เป็นนมนะคะ นมเปรี้ยว อะไรเนี่ย chicken จีโกโกซาจีโกซามันคืออะไรเนาะนี่เนาะ พี่กายเห็นนี่ชอบใหญ่เลยนะเนี่ยของแปลกๆเนี่ย อ๋อ มันมีแพ็คละ6นะคะท่านผู้ชมที่ฉันพูดผิด แพ็คละ6ซื้อมา12อัน2โหล เอ้ยโหลหนึ่ง12อัน แม่เช็ดทำความสะอาดทุกอันเลย ข้าวก่ำ แล้วก็ซื้อชีสมาด้วยนะคะท่านผู้ชมซื้อชีสมาด้วย ซื้อชีสมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นชีสผลไม้นะคะ อันนี้ชีส อร่อยนะคะ อันนี้ ซื้อมาให้เมีย ซื้อมาเอาใจเมียแน่ๆเลยอันนี้ แกไม่กินนะคะ ไม่มีใครกินเลยนอกจากดิฉัน แกซื้อมาฝาก แล้วก็อะไรเนี่ย ขนมอะไรเนาะนี่เนาะ อะไรนะ ไร ข้าวนะคะ เป็นขนมข้าวเกรียบขนมข้าวเกรียบ แล้วก็ seafood stick นะคะ seafood stick ปูอัด นะคะ แล้วก็ผัก สองอันนะคะ แล้วก็แตงโม ซื้อผักมาแค่สองอัน เอาละค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ มีเท่านี้แหละค่ะท่านผู้ชม มีผักมีของส่วนมากก็ได้แค่นี้แหละค่ะ ของที่ซื้อมาไม่รู้ถูกหรือแพงนะคะ2 ปอนด์ กว่าๆหมดเลยนะคะ ส่วนมากก็2 ปอนด์กว่าเลยนะคะ ที่Sainsbury's นี่ราคาค่อนข้างจะแพงกว่าที่Morrisons นิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมก็นิดหน่อยถ้าซื้อหลาย ๆ อย่างก็เยอะเหมือนกันนะคะ ของที่นี่นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวที่ประเทศอังกฤษใหม่ๆนะคะท่านผู้ชมโอ้ยต้องขออภัยถ้ามาเที่ยวที่ประเทศอังกฤษใหม่ๆนะคะอยากซื้อของถูกๆก็อยู่ที่Lidl นะคะ Lidl แล้วก็ Aldi นะคะ Aldi มีสองห้างนี้นะคะมาจากเยอรมันนะคะเขาขายของราคาค่อนข้างจะถูกกว่าที่อื่น บาง ถูกกว่าที่อื่นนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อเป็นร้อยอย่างเงี้ย ก็อาจจะอยู่ ราคาอยู่ที่ประมาณ 80-90 ปอนด์นี่ก็ถือว่าได้เท่านี้นะคะก็อาจจะประหยัดไปเยอะนะคะแล้วก็รองลงมาก็คือ Morrisons นะคะ Morrisons นี่ก็ราคาก็ค่อนข้างจะ แพงกว่า Lidl หรือว่า Aldi ขึ้นมานิดนึงนะคะต่อมาก็เป็น Tesco นะคะ Tesco กับ Sainsbury's นี่ราคาค่อนข้างจะเสมอกันนะคะในตามที่ดิฉันได้ไปช้อปปิ้งมานะ <laughs> ส่วนมากจะไม่ได้ยึดติดกับที่ไหนนะ แล้วก็Waitrose นี่นะคะจะราคาค่อนข้างจะสูงหรือว่า Marks and Spencer นี่ก็ราคาค่อนข้างจะสูงเหมือนกับ Waitrose นะคะท่านผู้ชม ก็แล้วแต่เลือกนะคะแล้วแต่เลือกว่าโอ้บางคนก็บางทีนะคะร้าน farm shop ก็มีขายนะคะ พวกของแบบนี้นะคะ แต่ว่าร้าน farm shop ก็จะราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่าของเขาบอกว่าของเขาดีอะไรเงี้ยเขาก็จะมี เป็นร้าน farm shop ของเขาเองนะคะเขาก็จะมีราคาของเขาก็จะมี สินค้าของเขานะคะ มันก็จะมีราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกช็อปที่ไหนส่วนดิฉันนะคะ ส่วนมากจะไป Morrisons นะคะ เคยไปช็อปที่ Lidl หรือว่า Aldi นะคะ แต่ว่าการบริการมันค่อนข้างจะไม่ค่อยประทับใจนะคะ สามีนะ
Oh yeah, I could get stung.
<laughs> ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ แล้วก็ ส่วนมากจะไปที่Morrisons กันนะคะดิฉันกับสามี ชอบที่Morrisons แต่ว่าสามีไปที่Sainsbury's เพราะว่าไปซื้อข้าวก่ำข้าวดำนะคะที่Sainsbury's ก็จะมีเอกลักษณ์นะคะเอกลักษณ์ที่ มีของเอเชียนะคะท่านผู้ชมมีของญี่ปุ่น มีข้าวญี่ปุ่น มีของเอเชียค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็จะเป็นพวกอาจจะมีน้ำปลาหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจนะ ที่ Morrison ก็มีน้ำปลานะคะท่านผู้ชมมีน้ำปลา มีโน่นนี่นั่นนะคะ ก็จะมี ของไทยค่อนข้าง จะมีของไทยเยอะนะคะที่ Sainsbury's เนี่ยนะ เป็นพวกข่าดิฉันก็ซื้อที่ Sainsbury's นะคะ แต่ว่าที่อื่นก็มีเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ว่า ตามที่ดิฉันไปดูนะคะ ที่ Sainsbury's น่าจะมีของไทยเยอะกว่าที่อื่นนะ ของกินเยอะค่ะท่านผู้ชมที่ประเทศอังกฤษคนไทย ไม่อดแน่ๆนะคะ ถ้าใครมา ประเทศอังกฤษเนี่ยมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยไม่อดแน่ๆเพราะว่าของเยอะนะคะ มีทั้งร้านอินเดียนะคะร้านอินเดียก็ขายพวกของไทยเหมือนกันนะคะ เป็นบางอย่างเนาะร้านอินเดีย ร้านแขกนะคะร้านจีนก็มีเกือบทุกเมืองนะคะร้านจีนเนาะ หรือว่าร้านไทยก็มีนะคะร้านคนไทยที่เข้ามาเปิดขายหรือว่า คนไทยที่เข้ามาอยู่อังกฤษแล้วก็สั่งของมาขายออนไลน์ก็มีเยอะแยะให้เราเลือกซื้อเลือกหานะคะ ก็ไม่อดแน่ๆนะคะ มันอยู่ที่ว่าเงินในกระเป๋าเรามีซื้อหรือเปล่าเนาะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆสวยๆงามเดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ก็มารายงาน <laughs> นะคะ วันนี้สภาพอากาศก็ค่อนข้างจะครึ้มๆแล้วนะคะ ตะวันจะตกดินแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย3โมง48นาที ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะคะ ตะวันตกดินก็ประมาณ4โมงเย็นนะคะ4โมง เย็นนี้ตะวันก็ตกดินแล้วนะคะ อันนี้เป็นหน้า autumn เดือนสุดท้ายนะคะ <coughs> ปลายเดือนสุดท้ายแล้ววันนี้วันที่ 21 วันเสาร์ที่ 21 นะคะ เวลาบ่าย3โมง48นาทีนะคะ มีท่านผู้ชมบอกนะคะว่าต้องบอกเวลาด้วยตัวว่าทำตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็เลย มาอธิบายให้ชัดเจนนะคะ ตอนนี้ก็เป็น ประมาณ 10 18 90 องศาประมาณนี้นะคะ ดิฉันไม่ได้ดูเนาะดูครั้งสุดท้าย 10 องศานะคะ เอาละเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ